ก่อนเร็ว
ลุงเอ็กเรียกให้
เรียกลุงเอ็กดิ
คุณเล็ก
ลุง
ทำอะไรอยู่ครับ
หวัดดีครับ
ทำไมอยู่จ๊บ
หวัดดีครับ
สวัสดีครับลุงเอ็กก่อน สวยๆนี่
หวัดดีครับอ่ะ
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวสิมันเป็นวิดีโอ
อัดวิดีโอน้องแฟนจะอัดด้วยเหรอ
ไม่
เราทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห เยอะเนาะเรื่องอะ
มันจะไปดูข้างหน้า
โอ้
<laughs> เห็นมั้เห็นน้อง
ลุงเอ็กเรียกลุงเอ็ก
ไหนหอมน้องยังไหนไปหอมน้องให้ป้าดูหน่อยดิ
คุณเล็ก
ทำอะไรโย
ลุงเอ็ก
ทำไมอยู่
ไปหอมน้องให้ลุงเอ็กดูหน่อย หอมน้อง ได้ไหม
ใช่
ได้
ได้
เอามาหอมหอม
มาหอมน้องนี่หอมน้องนี่
เอาหอมน้องมาหอมลุงน้องก่อน
นี่หอมน้องไม่ใช่หอมพี่
มาหอมน้อง
หอมว่ะ
แหมแฟนถ้าเป็นหัวเราะนะ
อ่ะหอมน้องหอมน้องนี่หอมน้องนี่หอมน้องนี่
จะไปเล่นอะไรอ่ะที่
เออ
ไปเรื่องของเล่นอุลตร้าแมนเบบี้
รักน้องมันรักเนาะ
มีตัง มีตังเท่าไหร่
จะเอาไปทิ้งแม่บอกเอาไปทิ้งหน้าบ้านน้อง
ไม่มีสักบาท
แม่ไม่ได้ทิ้งเงินเลย
ยายหน่อย ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
โม
อายิ้ม